มาตรา สี่สิบเจ็ด ตรี สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อ ก็คือพ้นสภาพไปนะครับพ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภานะครับ ก็คือวงเล็บหนึ่ง ถึงคราวออกตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ก็คือครบอายุนะครับหรือ ครบอายุก็คือสี่ปีนะครับ หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ ก็พ้นสภาพไปนะครับวงเล็บสองตาย วงเล็บสามลาออกนะครับแต่การลาออกเนี่ย ท่านจะต้องยื่นหนังสือต่อนายอำเภอนะครับไม่ได้ยื่นหนังสือที่ประธานสภาหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับยื่นต่อนายอำเภอนะครับ วงเล็บสี่ ถ้าท่านขาดประชุมสภาสามครั้งนะครับติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควร ก็หมายความว่าถ้าขาดนะครับแล้วครั้งถัดไปมาครั้งถัดไปขาดอย่างนี้เขาไม่ถือว่าติดต่อกันนะครับ แต่ถ้าขาด สามครั้งติดต่อกันด้วย นะครับ แต่ถ้ามีเหตุผลอันสมควร ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เหตุผลอันสมควรที่จะต้องขาดเนี่ย ตรงนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะพ้นจากตำแหน่งไปนะครับ วงเล็บห้ามิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้งที่ได้รับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกินหกเดือนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่า มีหลักฐานพยานอย่างไรนะครับที่พิสูจน์ได้ว่าท่านไม่ได้อยู่เกินหกเดือนขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับวงเล็บหกเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อมในสัญญาที่องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นคู่สัญญา หรือในกิจการที่กระทำให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หรือองค์การบริหารหรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นจะกระทำ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเป็นสมาชิกสภานะครับแล้วมา ถ้าสมมุติมีการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วท่านเข้ามาเป็นคู่สัญญาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ ต่อมาในวงเล็บเจ็ดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ทวิหรือกระทำการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสี่ทับสอง วรรคสาม นะครับ วงเล็บแปด สภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีมติให้ท่านพ้นจากตำแหน่งนะครับ โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียหรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยนะครับเสื่อมเสียก่อความไม่สงบเรียบร้อยแก่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ ของสภา โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิก ของทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับหนึ่งในสามนะครับเสนอให้สภาพิจารณา และมติดังกล่าวก็จะต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสามในสี่ นะครับ คะแนนยื่นเนี่ยหนึ่งในสามนะครับคะแนนให้พ้นเนี่ยสามในสี่ ทั้งนี้ถ้าสมาชิกสภาผู้นั้นไม่ได้อุทธรณ์นะครับ ไม่ได้มีการอุทธรณ์โต้แย้งมติสภา ภายในกำหนดเวลาอุทธรณ์หรือโต้แย้ง ก็ให้สมาชิกภาพนั้นสิ้นสุดลงเลยนะครับนับตั้งแต่วันที่ครบระยะเวลาอุทธรณ์หรือโต้แย้งดังกล่าวนะครับเพราะนั้นเขามีระยะเวลาในการโต้แย้งหรืออุทธรณ์อยู่นะครับแต่ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเมื่อครบระยะเวลาก็ถือว่าพ้นจากตำแหน่งไปนะครับ วรรคที่สองนะครับ วรรคต่อมานะครับ ในกรณีที่สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใดได้สิ้นสุดลงตามมาตรา มาตรา สี่สิบเจ็ด ตีในวงเล็บแปดเนี่ยนะครับ ผู้นั้นอาจจะอุทธรณ์หรือโต้แย้งมติสภาไปยังนายอำเภอ การโต้แย้งการอุทธรณ์นะครับ ในกรณีที่ เขาเข้าชื่อเสนอแล้วก็มีมติ ในเรื่องของความเสื่อมเสียความประพฤติเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องยื่นยื่น อุทธรณ์หรือโต้แย้งนะครับไปยังนายอำเภอนะครับ ภายในสิบห้าวันนะครับภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่เมื่อใด ก็นับตั้งแต่วันที่ท่านได้รับทราบมติของสภา นะครับโดยให้ระบุข้ออุทธรณ์หรือข้อโต้แย้ง ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายประกอบ นะครับโต้แย้งไปที่นายอำเภอหรืออุทธรณ์ไปที่นายอำเภอภายในสิบห้าวันนะครับ แล้วก็ ระบุเหตุผลข้อเท็จจริงข้อโต้แย้งหรือข้อกฎหมายที่ท่านมีนะครับ แล้วก็ให้นายอำเภอเนี่ยสอบสวนวินิจฉัยให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวันนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำอุทธรณ์หรือโต้แย้ง และคำวินิจฉัยของนายอำเภอก็ให้เป็นที่สุดนะครับในประเด็นของ เรื่องของความเสื่อมเสียนะครับความเสื่อมเสียความไม่สงบเรียบร้อยหรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ของสภา นะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับการพ้นสมาชิกภาพตามวงเล็บเก้านะครับ วงเล็บเก้าเนี่ยก็คือราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลใด มีจำนวนไม่น้อยกว่าสามในสี่นะครับราษฎรเนี่ย ราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียงเห็นว่าสมาชิกสภา ผู้ใดไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไปตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ วงเล็บ วรรคที่สองเมื่อมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ สมาชิกภาพขององค์การสมาชิกสภาผู้ใดสิ้นสุดลงตาม ตามวงเล็บสี่วงเล็บห้าวงเล็บหกหรือวงเล็บเจ็ด คืออะไรครับอ่าเราย้อนมาดูนิดหนึ่งนะครับ วงเล็บสี่ก็คือขาดประชุมสามครั้งติดต่อกันวงเล็บห้ามิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้ง เป็นเวลาหกเดือนขึ้นไป นะครับวงเล็บหกเป็นผู้มีส่วนได้เสีย นะครับหรือวงเล็บเจ็ดก็คือขาดคุณสมบัตินะครับ นะครับตรงนี้นะครับหรือเมื่อได้รับแจ้ง จากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าสมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาผู้ใดสิ้นสุดลงตามวงเล็บเจ็ดนะครับตรงนี้เนี่ย ให้นายอำเภอสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน นะครับภายในหกสิบวันนับแต่วันที่มีข้อสงสัยหรือได้รับการแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับ และก็ดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่นายอำเภอ สอบสวนแล้วเสร็จหรือ วันที่ได้รับผลการสอบสวนจากคณะกรรมการสอบสวน แม้ว่าสมาชิกสภา ผู้นั้นจะได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าด้วยเหตุใดนะครับเว้นแต่เพราะเหตุตาย หรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกินสองปีนะครับ ในกรณีที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและก็ไม่สามารถดำเนินการสอบสวนตามกรณี วงตามวงเล็บหก หรือวงเล็บเจ็ดนะครับ ก็คือเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือขาดคุณสมบัตินะครับ ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ภายในกำหนดเวลานะครับนายอำเภอเนี่ย ก็อาจจะขยายเวลาในการสอบสวนออกไปได้อีก ไม่เกินสามสิบวัน ทั้งนี้การดำเนินการสอบสวนและวินิจฉัยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดนะครับในกฎกระทรวงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กรณีนี้นะครับ เป็น กรณีตามวงเล็บสี่ นะครับตามวงเล็บสี่ก็คือ ขาดประชุมสามครั้งติดต่อกัน วงเล็บห้าไม่ได้อยู่ประจำเกินหกเดือนนะครับในหมู่บ้านนั้นวงเล็บหกเป็นผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยนะครับหรือขาดคุณสมบัติ การเป็นสมาชิกสภานะครับตรงนี้เนี่ย เมื่อมีเหตุเหล่านี้นะครับ อันควรสงสัยเหล่านี้เนี่ย เขาให้นายอำเภอเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณา สอบสวนนะครับและก็จะต้องสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน นับแต่วันที่มีข้อสงสัยนะครับในวงเล็บสี่ ห้า หก หรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งในวงเล็บที่เจ็ดนะครับ และนายอำเภอเนี่ยจะต้องดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันด้วยนะครับ นับแต่วันที่นายอำเภอได้สอบสวนเสร็จแล้วก็จะต้องวินิจฉัยภายในสามสิบวัน หรือได้รับผลการพิจารณาจากคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยภายในสามสิบวันนะครับ ถึงแม้จะ พ้นจากตำแหน่งไปแล้วนะครับสมาชิกพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามแต่ถ้าพ้นจากตำแหน่งเกินสองปีไปแล้วเนี่ยก็ให้ยุติหรือว่าเสียชีวิตก็ให้ยุติเรื่องนะครับ แล้วก็นายอำเภอเนี่ย ก็อาจจะขยายเวลาได้นะครับถ้าสอบสวนไม่แล้วเสร็จ ขยายเวลาได้อีกไม่เกินสามสิบวันนะครับ การสอบสวนการดำเนินการก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับ วรรคต่อมานะครับ ในกรณีที่นายอำเภอเนี่ยได้วินิจฉัยว่า นะครับถ้านายอำเภอได้มีการวินิจฉัยนะครับว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นั้นสิ้นสุดลง ตามวงเล็บสี่ ห้า หกหรือเจ็ดเนี่ยก็ให้นายอำเภอประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบทั่วกันนะครับ ไม่ว่าผู้นั้นจะพ้นจากตำแหน่งไปก่อนหรือไม่ก็ตาม โดยในคำวินิจฉัยนั้นก็ให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งเอาไว้ และก็ให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้นั้นสิ้นสุดลง นะครับสิ้นสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่มีเหตุนะครับ ตั้งแต่วันที่มีเหตุเลยนะครับตามวงเล็บสี่วงเล็บห้าวงเล็บหก ก็คือขาดประชุมไม่ได้อยู่ประจำในหมู่บ้านเกินหกเดือนหรือเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือขาดคุณสมบัตินะครับ แต่ไม่กระทบนะครับไม่กระทบต่อการดำเนินงาน และการรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนวันที่มีการประกาศคำวินิจฉัยตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเขารับ ค่าตอบแทนไปแล้วดำเนินการต่างๆไปแล้วตามกฎหมายเนี่ยไม่ไม่กระทบตรงนี้นะครับ ถ้าในขณะที่ประกาศคำวินิจฉัยดังกล่าวผู้นั้นกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิก หรือผู้บริหาร อันเป็นผลจากการเลือกตั้ง นะครับต่างวาระหรือต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ก็ให้ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วยนะครับ ถึงแม้จะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วนะครับ แล้วได้รับเลือกตั้งดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับ ก็ให้พ้นจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่ด้วยนะครับและในกรณีที่ เป็นผลให้ผู้ให้ถูกและในกรณีที่เป็นผลให้ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือใช้สิทธิ เลือกตั้งก็ให้ถือว่า วันที่ประกาศคำวินิจฉัยเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามดังกล่าว นะครับทั้งนี้คำวินิจฉัยของนายอำเภอตามมาตรานี้ก็ให้เป็นที่สุดเลยนะครับ วรรคต่อมานะครับ ในกรณีที่สมาชิกภาพของสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลสิ้นสุดลงตามวงเล็บเก้า พร้อมกันทั้งหมดให้ถือว่าเป็นการยุบสภาองค์การบริหาร ส่วนตำบลนะครับ วงเล็บเก้าคืออะไรครับ ก็คือราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลใด ไม่น้อยกว่าสามในสี่ของผู้ที่มาลงคะแนนเสียงเห็นว่าสมาชิกสภาไม่ ผู้ใดไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไป นะครับตรงนี้เขาบอกว่า กรณีที่สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามวงเล็บเก้าพร้อมกันทั้งหมดเลยให้ถือว่าเป็นการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ